เอ็นที่ตึงมากจะทำยังไงให้นิ่มนะคะ มีน้องถามมานะคะว่าพี่นกคะแล้วถ้าพี่นกบอกให้แต่ว่ากดขยับกดขยับนะคะ แล้วถ้าเอ็นที่มันตึงเกร็งรั้งมากเลย จะทำยังไงให้มันยืดหยุ่นและนิ่มคะ ก็คือจริงๆมันเป็นวิธีที่ทุกคนนะคะทำอยู่ของทุกคนอยู่แล้วนะคะ ก็คือการทาครีมโลชั่นหรือ oil หรืออะไรต่างๆนานานะคะบำรุงหน้านะคะ แต่ว่าผู้ชายส่วนมากไม่ทาไม่บำรุงอะไรนะคะ ผู้ชายนี่คือเลียวเลยค่ะ ถึงบ้านอาบน้ำนอนตื่นเช้ามาล้างหน้าออกไปทำงาน เพราะฉะนั้นผู้หญิงอ่ะจะมีใบหน้าที่นุ่มนวลกว่าผู้ชาย แต่ว่าเราอ่ะใช้ครีมโลชั่น oil สิ่งเหล่านี้นะคะ มาบำรุงเส้นเอ็นนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่สวยงามหรือทำให้ผิวมีคุณภาพที่ดีอย่างเดียว แต่เน้นบำรุงด้วยนะคะ ก็คือโลชั่นอะไรก็ได้ค่ะ ที่คุณใช้แล้วไม่แพ้นะคะ เน้นทาเข้ามาเลยค่ะ ทาหน้าเสร็จก็ทามาที่คอ พอทามาที่คอเสร็จแล้วนะคะ เราก็นวดคึง นวดคึง นวดคึง ตามคอมาได้เลยนะคะ นวด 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 ทาให้ทั่วนะคะ ก็คืออย่าทาแค่หน้านะคะ ให้ลามมาหมดเลยค่ะ ที่คอ แล้วจุดสำคัญเลยก็คือให้ลามมาจุดที่เป็นหัวไหล่ด้วยนะคะ จุดนี้ก็คือ มีเอ็นอยู่เยอะมากเลยนะคะ ให้ใช้ครีมเหล่านี้นะคะ ถ้าครีมที่ใช้ทาหน้าราคามันสูงไปนะคะสำหรับทาคอหรือว่าทาพวกเอ็นตามบ่าไหล่พวกนี้เราก็หาครีมที่ราคาถูกลงมานิดนึงแล้วก็ไม่ค่อยแพ้นะคะ เอามาทานวดเข้าไปเลยค่ะ นวดไปตรงนี้ค่ะ โซนไหปลาร้าข้างในไหปลาร้าตรงมาเลยใต้ไหปลาร้าตรงเนี้ยผังผืดเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้แขนทุกวัน เพราะผังผืดมันเกาะบริเวณนี้เยอะๆเยอะๆเข้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนี่คือเหมือนกันเลยนะคะ เกาะมาเหมือนกันหมด แต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะมากกว่าหน่อย เพราะว่าผู้หญิงมีไขมันเยอะ พอมีไขมันเยอะผังผืดก็อาจจะเยอะตามไขมันไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทานกก็จะทาทั่วเลยค่ะ นวด นี่นะคะ นวดมาตรงหัวบริเวณตรงเลยตรงกล้ามเนื้อที่อยู่บนสะบักด้านนี้นะคะ แล้วก็ซอกคอตรงนี้ ก็จะทา ทากด แล้วก็ดึงเข้ามา กดดึงเข้ามานะคะ ทาอย่างนี้ แล้วก็กด ก็คือเอามือเอื้อมไปจกจุดที่มันตึงๆนะคะ แล้วก็ดึงเข้า กดเข้าไปอย่างนี้นะคะ อืม กดงี้ แล้วก็ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา ดึงเข้ามานะคะ ก็จะเป็นการนวดบำรุงเอ็นไปได้ ตรงนี้ก็สไลด์ขึ้น สไลด์ลง ขึ้นลง แล้วก็ขวางเอ็น ขวางเอ็น ขวางเอ็นแบบนี้นะคะ ทำวิธีนี้นะคะ ซ้ำๆพอมาถึงตรงหัวไหล่ก็ให้นวดวนนวดวนนะคะ นวดวน เหมือนเป็นการเอา สารอาหารนะคะ เข้าไปบำรุงที่เอ็นนะคะ จุดไหนที่เรารู้สึกมันเป็นข้อต่อเป็นเอ็นเราทาได้เลยนะคะ เพียงแค่ว่าตอนเช้าอาจจะลำบากนิดนึงมันเหนอะหนะนะคะ เราก็เน้นทาแค่ก่อนนอนก็ได้ค่ะ ทาไปจุดที่เรารู้สึกว่ามันชิดกระดูกเป็นข้อต่อนะคะ ส่วนมากมันจะมีเอ็นหมดนะคะ เพราะเอ็นจะยึดกระดูกไว้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อยู่แล้วจุดไหนที่หมุนได้งอได้ หักได้บิดได้จุดนั้นคือข้อต่อนะคะ เน้นทาไปเลย เน้นทาเน้นบำรุงทำแบบนี้ทุกวันทุกวันเอ็นจะมีคุณภาพที่ดี แล้วก็นุ่มและยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ปัญหาที่เราตึงรั้งอยู่มันก็จะยืดออกง่าย เพราะว่าเวลาเอ็นนุ่มแล้วการยืดหยุ่นตัวดีเลือดก็จะไหลเวียนดีค่ะ ให้ทำแบบนี้ประจำประจำซ้ำๆเดี๋ยวเอ็นหรือผังผืดมันก็จะอ่อนตัวไปเองนะคะ